หันหันขางก็บ่แม่นแงกคอ
ค่ะ วันนี้เราจะมาดู
บ่แล้วมันบ่อยากเฮ็ดแม่มันคุ้ม
การทำขนมรังผึ้ง
ดูมาดูวิธีทำขนม
หนูมาให้กำลังใจค่ะ
ฮ้อนแล้วเดะบาดนี้
ไปแล้ว
โอ้โฮไฟลุกเลยนะคะงานนี้
กลับมาบุญ
เออ
เออ
คุณข้าวสากก็เดือนหน้า
ห้องสุกง่ายเลยแหละ
บุญประสาทเด็กก็กฐินอีก
เออ ถ้ามันไฟแรงเกินไปมันก็จะไหม้เร็ว
จ้ะ
มันก็จะเหมือนไม่สุกทีนี้
มันก็จะเหมือนไม่สุกแต่กินเข้าไปเนี่ยไม่ปะ
เข้า
เออ
เอายังมีบุญอยู่ข้างหน้าหลายจะได้อยู่เว้ากับผู้เพิ่นครับ
เป็นรังผึ้งโบราณนะคะ
ยังได้อีกหลาย
หลายบุญ
ใบเตยใช่ไหม?
แม่นค่ะ
บุญข้าวสากนี่ก็
ใบเตยมะพร้าวอ่อน
ได้ สมโพธิมี แต่ว่าปีนี้บ่ฮู้ว่าสิมีหรือบ่มี
ปีส่วนที่จอดขี่มอเตอร์ไซค์มา
อืมคงร้อนมากน่าดู
โอ้ยขี่มอไซค์มาหนูเดียว
อืม
เอ้ยบ่มีปัญหา
คันสมโภชนี่เราต้องเอาเต็นท์มานำแหม
เอามาหยังบ้าบ่เขามาสมโพธิเขาสิมานอนเอ้ยให้
กางนอนกางนอน เฮ้ยเนาะ
พอเนี่ย
หมู่สวดยันให้บ่
ใช่
เนี่ยเงื่อนพอไอ้ที่อยู่นี่อยู่
ถูก
อู้
นั่งคิวไปกับพระอาจารย์อยู่แล้ว
เห็นบ่ไปอันนั้นน่ะ
สวยไหม?
เอาได้ไหมเจ้าคือบ่ไปนั่งสมโพธิบ่หน่อยบ่เข้าที
สวยค่ะ
นะ โอ
บ่ห้น่อยบ่เข้าทีแต่ขน่อย
หอมไหม?
ไปคือเท้าใช่ไหมแต่บ่
ไม่ได้กิน
ไม่ได้กลิ่นเลย
ขึ้นไปนั่ง
แสดงว่าเป็นโควิดหรือเปล่าเธอ?
ไม่
ใช่ไหม หันหน้ามาดูซิ โควิด
ไม่
น้ำใดน้ำสางน้ำบาดาลน้ำเจาะ
ไหนไหนอยู่แต่มันแห้งกว่าบาน อยู่อยู่บ้านนี่นี่น้ำบ่อันนี้เดี๋ยวได้ใหญ่หน่อยเงินเจ้าน้ำขึ้นดีๆเลย
วู
น้ำค่อยค่อย
้
ว้าว
ติด
มันรวม
เหมือนเหมือน
แล้ว
อันนี้เป็นน้ำใส่น้ำ
ขนมฝักบัวอะไรอย่างงี้
น้ำเพื่อนของเราบ่เสี่ยงคอยเดี๋ยวนี้
อาบ น้ำกินก็อยู่หน้าบ้าน น้ำสาง
กระสร้างคอยอีหลีเดี๋ยวนี้
โอ๊ยร้อน
นี่ตัวนี้น่ากิน
ตัวนี้สวยนี่เนาะ
ไม่ดูของบ่เสี่ยง
สวย
ตัวนี้มันอันนั้น
สวยเลย
กัน
มันห่อนแห้ง
อ๋อ หอ